สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ โลกเปลี่ยนสีวันนี้ต้องคุยเรื่องที่มันค่อนข้างเครียดหน่อย และถ้าเราอยู่ในเอเชียด้วยเนี่ย ถ้าเพื่อนบ้านสองประเทศนี้เกิดจะตีรันฟันแทงกันขึ้นมาเราเดือดร้อนเหมือนกันนะ ว่าด้วยเรื่องจีนกับญี่ปุ่น พอพูดถึงจีนกับญี่ปุ่นนี่ผมจำได้ว่าคุณวิกรมกรมดิษฐ์เนี่ยเคยไปขึ้นเวทีเมื่อเร็วๆนี้แหละ เรื่องว่าไทยเรานะมีทั้งนักลงทุนจีนนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่ในไทยเราเยอะ ที่ amata city ก็มี ดังนั้นเราต้องรักษาทั้งจีนและญี่ปุ่นไว้ให้ได้ เพราะว่าเราต้องพึ่งทั้งสองประเทศ ทีนี้ก็จะตีกันแล้ว แต่ไม่ได้ตีกันบ้านเรานะ ก็ไปตีกันอยู่แถว ทะเล ทะเลเหลืองมั้งแถว
ช่องแคบ ช่องแคบญี่ปุ่น
ช่องแคบ ช่องแคบญี่ปุ่นกับช่องแคบไต้หวัน
ญี่ปุ่น เออเออ
นะแถวนั้นดังนั้นก็เลยต้องชวนคุณวิกรมวิเคราะห์หน่อยเรื่องนี้ซีเรียสนะแล้ว ก็ยังไม่มีทีท่าจะสงบลงทั้งๆที่จีนก็เรียกว่าเขกหัวญี่ปุ่นนะนี่ไอบอกคนจีนไม่ต้องไปญี่ปุ่นนะสอง ไอส่งเรือลาดตระเวนไปแถวแถวเกาะที่เรามีปัญหากันสามไอหยุดซื้อ อาหารทะเลจากยูนี่แล้วก็จะมีมาตรการอะไรต่างๆออกมาเป็นยังไง ก็ต้องดูกันต่อไปแต่มันมันเครียดมากคุณวิกรมมองว่ามันจะถึงขั้นรบกันไหมเนี่ย
อืมผมมองว่าโอกาสที่จะรบกันเนี่ยมัน ทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่ามันจะสร้างความเสียหาย
อืม
ให้อย่างมหาศาลนะ
อืม
เออซึ่งซึ่งก็ ถ้าเกิดว่าเรามา มองถึงผลลัพธ์เนี่ยถ้าเกิดคิดในแง่ของคนที่มีความคิด
อืม
มีความเข้าใจ เอ่อระหว่างคนญี่ปุ่น ที่เขาก็เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองทาง
อืมอืม
เอ่องานการอะไรมาเนี่ยผมว่าเขาไม่เอาอะ
อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ยตอนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อ ไอ้ความคิดแบบเขามีอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าลัทธิบูชิโด
ดูชิโดคือนักรบอ่ะ
เออนักเออเออเป็นลัทธิซามูไร
อืม
เออเป็นลัทธิที่แสดงถึงความซื่อสัตย์มุ่งมั่น
อืม อืม
นะเอออันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นเขานับถือ
อืม
เพราะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะ ว่าเอ๊ะญี่ปุ่นเขา มีพื้นฐานอยู่ตรงนี้ในอดีตทำให้เขาเข้มแข็ง
อืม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 
แต่ตอนหลังมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาก็มามองว่าเอ๊ะไอ้เข้มแข็งแล้วทำให้เขามีปัญหา
อืม
นะเขาก็ไม่เอา
อืม
เออก็มีอยู่ในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้มแข็งนะแล้วก็เขาก็อยู่ในลักษณะที่ว่า เอ่อเอ่อ
อืม
ทำให้เขาเนี่ยสุขสบาย
อืม
คุณวิชัยดูสิ
อืม
เห็นไหมเขาสุขสบายนะ
อืม
ไม่ต้องไปรบไม่ต้องลำบาก
อืม
วันนี้คนญี่ปุ่นไปถามเขาบอกว่าเอ้ยอยู่ทำสงครามเอาไหมผมไม่เคยเห็นหรือได้ยินคนญี่ปุ่นสักคนหนึ่งเลยนะ
อืม
ที่อยากจะกลับไปมีลัทธิบูชิโด
อืมอืม
คือแบบ
อืม
แบบว่าทำสงครามหรือเป็นพระเอกอะ
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นสังคมญี่ปุ่นมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว คุณวิชัย
อืม อืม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 
ฉะนั้นวันนี้จะให้ญี่ปุ่นมาลบเนี่ยผมว่าน้อยคนมากเลยเพราะว่าเขาอยู่เย็นเป็นสุข นะแล้วก็มีธุรกิจธุรกรรม
อืม
นะ
อืมอืม
แล้วก็เอ่อไม่ต้องไปกังวลถึงความยากลำบากหรือความอันตรายถึงชีวิต
อืม
ฉะนั้นโดยตรงเนี้ยผมคิดว่าเขาไม่ทำแต่แต่มีคนที่มีความคิดแบบลัทธิบูชิโดะยังเหลืออีกเยอะโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะๆ
อืม อืม
คนหนุ่มคนสาวไม่เอาอ่ะ
อืม
แต่ถึงเวลาเขาให้คนหนุ่มคนสาวไปรบอ่ะ
อืม
แล้วคนที่ตายนี่คือใครตายอ่ะ
อืม
ก็พวกทหารที่ไปอยู่กองหน้าตายฉะนั้นพวกคนรุ่นใหม่เขาไม่เอาอ่ะ
อืม อืม ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อื
แต่แต่คนโบราณอย่างกับเช่นเมื่อก่อนนู้นก็เกือบจะมีปัญหาทีงนะมีอดีตเอ่อผู้ว่าโตเกียว
ม อืม
ชื่ออิชิฮาระ
วิเชียราชอ่าฮะ
เขาก็บอกมาบอกว่าเอ๊ะ
อื มอืม
เฮ้ย ไอไอไอเซนคากุหรือไอเตี้ยวหยีไถเนี่ย
อืมอืมอืม
เอ้ยมันเป็นของญี่ปุ่นนะ
เออ
เพราะมีคนญี่ปุ่นทำมาหากินอยู่บนเกาะนั้น
อืม
เขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาจะเรี่ยรายเงิน ให้ทุกคนญี่ปุ่นเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาลงขันแล้วเขาจะไปซื้อเกาะอันนี้จากเจ้าของเกาะ
อืม อืม
เพื่อจะให้เป็นสาธารณะ
เออ
แค่นั้นแหละโอ้โหเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลย
เออเออ อืมอืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น จากคนที่มีอายุคุณสุทธิชัย
อืม ใช่ใช่
นะเขายังมีความรู้สึกเฮ้ยไอ้นี่เป็นของญี่ปุ่นนี่หว่า ทำไม
อืม
ให้เป็นเอ่อชาวประมงญี่ปุ่นถือเราต้องเอาสาธารณะไปถือเห็นไหม
อืมอืม อื
เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยไม่เคยเอาไอ้เรื่องตรงนี้มาพูด
ม
เพราะในช่วงนั้นเติ้งเสี่ยวผิงบอกว่าญี่ปุ่นเป็นคู่ค้า
อืม
นะฉะนั้นเราไม่ควรจะทำอะไรให้หมองใจไม่เป็นไรหรอกไอ้เกาะเล็กๆน่าจะประมาณห้าถึงเจ็ดตารางกิโลเมตรนะ
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรปล่อยให้จีนมีตั้งหกเอ่อเก้าจุดหกล้านตารางกิโลเมตรไอ้ห้าถึงเจ็ดล้านตารางกิโลเมตรนี่บอกไม่ไกล
เออ บ่มีไกลบ่มีไกลเออ
เออ ฉะนั้นฉะนั้นก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่วันนี้
อืม
พอมีปัญหามาผมว่าคนญี่ปุ่นจะไปรบเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะเอานะ
อืม
แต่คนจีนเนี่ยอาจจะยังฮึ่มฮึ่มฮึ่มอยู่เพราะว่าจีนเนี่ยถูกญี่ปุ่นนะเอ่อเรียกว่าไปลุกลานตอนสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็มีเรื่องบาดหมาง เอ่อกันในอดีต
อืม
ฉะนั้นมันก็มีแค่ตรงนั้น แต่ถ้าไปพูดถึงผลลัพธ์
อืม
คุณวิชัยคิดว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยรบกับจีน ขึ้นมาจริงๆคุณวิชัยลองคิดถึงความเสียหายสิ
อืมโอ้เสียหายไม่ใช่แค่สองประเทศนะมันทั้งโลกเลยนะ
โอ้คุณวิชัยลองคิดดู จี ดี พี จีนจะติดลบ กับญี่ปุ่นเนี่ยจะติดลบเท่าไหร่แทนที่จะเป็นบวกตอนนี้ห้าเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์มันจะติดลบหมดเลยแล้วเศรษฐกิจเป็นยังไงอะ
อื มอืม อืม อืม อืมอืมโอ้โหได้
ใครที่ไปประกาศสงครามแล้วก็ส่งทหารไปนะผมว่าคนนั้นน่ะเหนื่อย ในสภาพของเอ่อเอ่อการเมืองปัจจุบัน
เออ อืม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 
คุณวิชัยคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่เลย ใช่
อืม
ใช่อืมทีนี้ถ้ามันสาเหตุมันจะไหนเล่าให้ผู้ที่ไม่ได้ติดตามละเอียดฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันถึงเกิดความตึงเครียดใหม่ขึ้นมาแล้วประวัติศาสตร์สองประเทศนี้เนี่ยโอ้โหมัน ดุเดือดฆ่าฟันกันฆ่ากลุ่มต่างๆก็แล้ว มัน มันเกิดจาก ความเครียดแค้นในอดีตมันมีผลต่อปัจจุบันหรือว่ามันเป็นปัจจุบันแล้วทุกคน คนรุ่นใหม่ในจีน พออ่านประวัติศาสตร์บอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้จีนทำงี้ไม่ได้ญี่ปุ่น
อืม อืม
โกรธจีนมากกว่าหรือจีนโกรธญี่ปุ่นมากกว่า
จีนโกรธญี่ปุ่นมากกว่า
อืม
คุณสุวิชัยคิดว่าพม่ากับไทยเนี่ยใครโกรธมากกว่ากัน
อืมพม่าโกรธไทยมากกว่าหรือไทยโกรธพม่าไทยโกรธพม่ามากกว่าบอกว่าเออก็หาว่าพม่ามา
เออ มาตืบเรา
มาตี ตืบเราอืม
ใช่ไหม ก็
อืม
คุณวิชัยเนี่ยในฐานะที่เราเวลาฟัง
อืม
นะ พม่าเนี่ยไปชื่อพม่าแล้วเราก็ไปอยุธยาโอ้โหเราถูกพม่าเผาเอาทองไปกวาดต้อนผู้คนไป
อืม อืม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  อืมอืม
แม่ผมเคยผมเคยได้ยินไอ้ทหาร
อืม
สมัยยังเติร์กนะพวกยังเติร์กคุณวิชัยจำพวกยังเติร์กได้ไหม
ใช่
เขาบอกว่าแม่ผมอยากจะขับรถถังเข้าไปที่เอ่อย่างกุ้งนะ
พวกยังเติร์กตอนนั้นเขมรไม่ใช่เหรอเขมรนะ
ว่า ไม่ไม่ไม่สมัยนู้นสมัยนู้น้
โอ
นะสมัยเมื่อยี่สามสิบปี
อ่าอ่า
ก่อนนะก็นั่งกินเหล้ากันคุยกันอะไรเงี้ยก็ก็มีอารมณ์เนี่ย
อ่า อืม อืม อืมอืมอืม
ในความเป็นทหารนะบอกแม่ผมเนี่ยอยากจะขับรถถังนะ
อืมอืม
เข้าไปย่างกุ้งอ่ะ
งั้นนั้นมัน
ผมบอกเฮ้ยพี่จะเข้าไปทำอะไรอ่ะ พี่จะเข้าไปกินเหล้าที่นั่นเหรอ
เออ
ก็กินเหล้าเมืองไทยก็ดีแล้วเขาบอกแหมดูประวัติศาสตร์แล้วอ้วนเนี่ยนะ แหมมันรู้สึกว่ามันมีอารมณ์อย่างนั้นว่ะ เห็นไหมอย่างเงี้ย ไอ้นั่นนี่ขนาดยังไม่มีพวกเอ่อเอ่อวิดีโอ
อืม
documentary อะไร มาให้เราดูเหมือนที่ญี่ปุ่น
อืม
นะไปบุกจีนนะเขาก็มีไง
อืม อืม อืม
มีไอ้พวกเอ่อ documentary อย่างเงี้ย คือที่น่าจะแบบว่า เอ่อแบบสร้างอารมณ์ให้กับคนจีนเลยก็คือรัฐบาลจีนเนี่ย เอา เอาไอ้ประวัติศาสตร์พวกเนี้ยมาฉายผมไปเมืองจีน
อืม
เอ่อทีไรก็จะเปิดทีวีดูสมัยก่อนเนี่ยนะยังไม่มี
ครับ
iPad ยังไม่มีมือถือเท่าไหร่
อืมอืม
ก็จะเห็นน่ะเป็นเหมือน entertainment น่ะ
อื
ล้างสมองคนจีนคราวนี้คนจีนเนี่ยดูอันนี้ปั๊บมันเกิดอารมณ์
ม ใช่
นะ
ใช่ใช่
เอาคนจีนมาผูกมัดหลังแล้วก็ตัดคอ
อืม อืม
เอาไอ้เด็กที่มันเกิดตัวเล็กๆขึ้นมาโยนขึ้นไปแล้วเอามีดปลายปืนเสียบ
อืม
โอ้โหไอ้อย่างนี้มันเป็นเห็นเป็นภาพไง
เออ
ใช่ไหม
แล้วทำไมรัฐบาลจีนต้องการปลุกกระแสต่อต้านญี่ปุ่นเป็นระยะระยะต่อเนื่อง
เอาก็ทำให้เกิดความสามัคคีอ่ะคุณวิชัยนะวันเนี้ยในประเทศจีนเนี่ยมันมีต้องเป็นร้อยภาษานะ
อ่า อืม
ภาษาท้องถิ่น แล้วก็ต่างคนต่างวัฒนธรรมอย่างกับผมขับรถไปผ่านประเทศจีนทั้งหมดเก้าเดือนเนี่ยมันไม่มีอะไรเหมือนกันที่แบบเป็นแบบเดียวกันเลยอ่ะ
อื ม อืม อืมอืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามาพูดแล้วเนี่ยการที่จะรวมคนพวกนี้ ให้เป็นหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการสร้างเป้าใช่ไหม
อืม อืม
สร้างเป้าได้ดีที่สุดก็คือว่าทำไมเอาญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
อืม เอออืม
มาสร้างเป็นเป้าคราวนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าสามัคคี
อืม
นะแล้วก็ใฝ่รู้
อืม
แล้วก็ทำงานหนัก
อื
อันนี้ก็คือเป็นนิสัยของคนญี่ปุ่น
ม
แล้วทำอะไรก็จริงจัง
อืม
เออ
อืม
ฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็สมัยเมื่อเอ่อตอนเอ่อสงคราม นะครั้งแรกเลยนะเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว
อืม อืม อืม
ตอนนั้นเอ่อสมัยซูสีไทเฮา
อ่า
เขาก็รบกัน พอรบกันเนี่ยญี่ปุ่นก็ชนะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยใครชนะนะเขาก็ยก ประเทศให้เลย
เออ
เออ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 ใช่ไหม เอาอย่างกับสเปนรบกับอเมริกาพอพอแพ้ปั๊บก็ยกฟิลิปปินส์ให้อเมริกา
เออ อืม
เออนั่นน่ะก็กลายเป็นว่าเอ่อไต้หวันเนี่ยก็ถูกยกให้โดยซูสีไทเฮากับญี่ปุ่นเพราะรบแพ้
อืม อืม อืม
แล้วไอ้คนไต้หวันเนี่ยก็เป็นลูกครึ่ง
อืมอืม
ลูกครึ่งเอ่อคือเป็นคนจีนแต่ถูกล้างสมอง
อืม
โดยเอ่อการศึกษาแบบญี่ปุ่นเอ้าอย่างกับเอ่อมัธยมนะโรงเรียนของผมมัธยมเนี่ย
ครับ
นะชื่อซินจู High School นั่นนะสร้างโดยญี่ปุ่นนะ
อืม เออ
แล้วมหาวิทยาลัยผมมหาวิทยาลัยไต้หวันก็เหมือนกันก็สร้างโดย
อืม อืม
เอ่อญี่ปุ่นฉะนั้น
อืม
โครงสร้างของความคิด infrastructure อะไรทุกอย่างเนี่ย
อืมอืม
ก็เป็นญี่ปุ่น ฉะนั้นคนญี่ปุ่นก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยไต้หวันเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับอัวว่ะ
อืม อืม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 
แล้วก็คนไต้หวันก็เป็นคนมาจากฝูเจี้ยนนะ
อืมอืม
เออแล้วไปอยู่ไต้หวันแล้วไต้หวันนี่ก็แปลกแปลกนะเพราะว่าโดนพวกเอ่อฮอลแลนด์ยึดครอง โดนญี่ปุ่นยึดครองโดนเชียงไกเชกยึดครอง
อืม
<laughs> คราวนี้คนไต้หวันก็เหมือนกับมีทำไมล่ะมีพ่อเลี้ยงเยอะไง
อืม อืม อืมอืม
พอมาถึงเอ่อก๊กมินตั๋งหมดอำนาจ
อืม
ทาง ดี พี พี นะหมินจิ้นตั๋ง
อืม
เขาก็ปกครองไต้หวัน คนไต้หวันก็ยังมีความรู้สึกว่าอ้วอ้วอ้วเป็นอิสระอ้วไม่ได้ขึ้นกับจีนเพราะอ้วนะเอกเทศมาตั้งสามร้อยกว่าปีละ
อืม
โดยมีพวกเอ่อฮอลแลนด์ญี่ปุ่นนะเอ่อมามามาปกครอง ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ความรู้สึก นะการที่จีนจะไปเอาเอ่อไต้หวันมาปกครองเนี่ย คนที่อยู่ข้างๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ลำบากใจนะ
อืม อืมอืม
แล้วก็วันนั้นเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าใช่ไหมใช่เป็นสสใช่ไหมที่กระถากระถาถามนายกเขาอะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
ไอ้สสคนเนี่ยเป็นประเด็นไหมคุณสุวิชัยว่า
สสคนนี้เขาเป็นฝ่ายค้านไง
เออ
แล้วเขาก็ถามอย่างที่นักการเมืองต้องถามว่านี่นะอยู่เป็นนายกถ้าสมมติว่าจีนบุกไต้หวันเนี่ยอยู่นโยบายอยู่เป็นยังไงอ่า
อืมเออเออ
ทีนี้ถ้าเป็นนายก ญี่ปุ่นที่ระมัดระวังก็จะไม่พูดแบบว่าเฮ้ยถ้าจีนบุกญี่ปุ่นนะเราก็ต้องถือว่าภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของญี่ปุ่น
เออเออใช่
ไอ้คำนี้ ไอ้คำว่าเป็นคุกคามความอยู่รอดของญี่ปุ่นเนี่ยนะมันอยู่ในรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
ว่าในมาตราเก้าที่บอกว่าในกรณี
อืม อืมอืม
ห้ามญี่ปุ่นนี่เป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยอเมริกันใช่ไหมอเมริกันมายึดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
เออเออเออ เออเออ
อเมริกันบอกอยู่เนื่องจากอยู่ใช้กองทัพเข่นฆ่าคนมากมายต่อไปนี้อยู่ต้องไม่มีกองทัพ
เออ
ที่จะเป็นกองทัพไปรุกรานใครห้ามติดอาวุธ
อืม อืม
ก็เรียก self defense force
อืม
กองกำลังป้องกันตัวเองอยู่ป้องกันตัวเองเท่านั้นอยู่ห้ามไปรุกใครแล้ว
เออ
แต่ว่ามันก็มีประโยคหนึ่ง
เออ
ยกเว้นในกรณี
อืม
ที่ความอยู่รอดของประเทศญี่ปุ่นถูกคุกคาม
อืม
ญี่ปุ่นก็สามารถจะมี ไม่รู้ละใช้คำว่าอะไรกองกำลังตัวเองใช้คือพูดง่ายก็ใช้
อืมป้องกันตัวเอง
อ่าการทหารนี่แหละ
อืม เออ
ประโยคนี้แหละที่จีนบอกว่านี่ไงยูกำลังจะกลับมาใช้
อืม
ภาษาอังกฤษเขาใช้ militarism คือความเป็นนักนักนักบ้าบ้าบ้าทหารบ้ากำบ้าอำนาจ
อืม อืม
ซึ่งจีนถือว่า เป็นภัยคุกคามต่อจีนตรงนี้ผมตีความถูกไหมล่ะคุณวิกรม
อืม ใช่ใช่ ถูกต้อง ที่จริงว่าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร มันเป็นเรื่องของที่ฝ่ายค้านใช่ไหม
อืม
เขาจะกระทู้ถามว่าเอ้ยหรือเป็นนายกนะ ถ้าประเทศเราเกิดปัญหาอย่างนี้หรือจะทำยังไง
อืมอืม อืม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 
ที่จริงว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทางในสภาเขาพูดคุยกันใช่หรือเปล่าถ้ามาพูดตามเนื้อผ้า
ครับ อืมอืม
แต่มันไปพูดโดย เอ่อ นายก ที่เขาเรียกว่าชิดขวาใช่ไหมล่ะ
เออขวาขวาขวาสุดสุด
เออนายกเขาก็ตอบตามความที่เป็นตัวตนของเขาแหละ
อืม
โดยเฉพาะเขาก็เป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยในญี่ปุ่นนี่คือช้างเท้าหลังมาตั้งแต่สมัยโบราณมาถึง
อืม ใช่
เอ่อสมัยแม็กอาเธอร์นะ
อืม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 
แม็กอาเธอร์เป็นคนที่แก้เอ่อรัฐธรรมนูญ ให้ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะมีสิทธิเท่าเทียมกัน
อืม อืมใช่
เออแต่คราวนี้พอเขาเนี่ยถูกกดดันมากๆๆแล้วก็มีนายกเป็นผู้หญิงคนแรกเนี่ยโอ้โหเขาก็จะต้องแสดงถึงความเป็นผู้หญิง
อืม อืม
นะว่าโอ้เขานี่ไม่ใช่อ่อนแอนะ
อืม
ใช่ป่ะ
อืมอืม
คุณวิชัยว่าไหม
ใช่อืม
วันนี้เราอาจจะต้องมาเรียกว่าเอาหูเปิดหูไว้ฟังว่าเอ๊ะ มันจะบานปลายไปถึงขนาดไหนถ้ามันบานปลายไปถึงขนาดนั้นประเทศไทยล่ะเราจะทำยังไง
เออ เออใช่ใช่ใช่
เอ่อคุณวิชัยคิดว่าเนี่ยนะสมมุติคุณวิชัยนี่เป็นรัฐมนตรี นะแทนคุณศรีหศักดิ์คุณวิชัยคิดว่าจะทำยังไงดีเอ่ยในสถานการณ์แบบนี้
ก็ต้องเจรจาก็ต้องเจรจาแล้วก็ต้องเอ่อ
อะ อืม
พยายามที่จะไม่ฟาดฟันแต่ก็ ประสานไป ต้อง
อืม
วงในเขาวงในอืม
อืมอืมอืม คุณวิชัยลองคิดดูนะเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจีนเก้าร้อยปี
อืม
ญี่ปุ่นหกร้อยปี
อืม
ไม่เคยมีความขัดแย้งเลยนะ
อืมอืม
ฉะนั้นเราเป็นเพื่อนที่ดีของทั้งสองคนเนี่ยแหละ
ใช่
ในความที่เราอยู่ตรงกลางและเป็นเพื่อนที่ดีกับสองคนนี้เราต้องทำตัวเป็นกลางข้อหนึ่ง
อืม
อันที่สองเนี่ยไปเคาะประตูเขาเฮ้ยเฮ้ย
อืมอืม
หรือมีอะไรให้อัวช่วยไหมวะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมหรือเอาเลยนะอัวทำงานให้หรือแบบเต็มใจฟรีๆเลยนะหรือไม่ต้องมาจ่ายค่าแรงให้อัว
อืม เออ เออ
เห็นไหมแล้วก็เข้าไปดูไปพูดว่าเอ้ย รูปลบกันนะมันมีเสียกับเสียนะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่หรือเจ็บนะทั้งประเทศเลยสองประเทศก็อ้วก แล้วเสร็จแล้วมันส่งเชื้อติดเชื้อมาให้อ้วกอย่างกับโควิดอีกนะ
อืม เออ
อ้วกก็จะอ้วกตามลือไปด้วยนะประเทศไทยเพราะว่าคนไทยนี่ทำธุรกิจกับญี่ปุ่นนี่ผมจำได้ท่านทูต
เออ อืมอืม อืมอืม
ญี่ปุ่นประจำประเทศไทยปัจจุบัน
อืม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 
บอกว่ามีการลงทุนสะสมของคนญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
สี่ล้านล้านบาท
ในไทยนะสี่ล้านล้านนะ
โอ้โอ้ค่าลงทุนนะ แล้วแล้วแล้วจีนน่ะ จีนนี่ตอนนี้เอ่อลงทุนกันอยู่ในประเทศไทยก็เยอะไปหมดเลย
อืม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 
เราเห็นไหมมันจะกลายเป็น เอ่อเยาวราชสองสามสี่ห้าไปตั้งหลายแห่งแล้วใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นไอ้การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ลึกมากขนาดนี้เราเนี่ยต้องเป็นกาวใจ
เข้าใจได้ไหมเขาฟังเราไหมอ่ะ
เออแต่โดยหลักฐาน จากประวัติศาสตร์เนี่ย ใช่ไหมเราทำเป็นกาวใจได้คุณวิชัยนะลองคิดดูนะคนที่วันนี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาจะรู้สึกสบายใจนะ
อืม อืม อืม
ก็คือคนไทย
อืม
คุณวิชัยมีใครมั่งที่จะมีเงื่อนไข
อืม อืมอืม
นะมีความสัมพันธ์กับจีน ลึกซึ้งและมากเท่ากับคนไทยมั่งอ้าวลองพูดมาสักประเทศสองประเทศสิ
เออเออเอออืมอืม
มีไหม
อืม อืม
ก็มีอเมริกาอเมริกาจีนก็ไม่เชื่อถือเขาใช่ไหม
อืมอืม
อ้าวรัฐเอ่อทางฝรั่งเศสล่ะ เห็นไหมมาครองนี่โอ้โหแกเป็นนักวิ่งเลยนะ
อืม ใช่
เออ มาครองอย่างเงี้ยคุณวิชัยคิดว่าเออหาบุคคลที่สามมาเป็นสะพานแล้วก็มาช่วยทำให้
อืม อืม
นะอ่ะปัญหามันลดน้อยลงอันเนี้ยผมว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน
อืม อืมอืม
นะตัวคนเลือก
อืม
ที่เราน่าจะน่าจะไปช่วย
อืม
อย่าให้มันบานปลายจนกระทั่งเป็นสงครามไปแล้วไม่มีประโยชน์แล้วตอนนั้น
ไม่มี ไม่มี
ฉะนั้นผมเสนอนะคุณวิชัยนะ
อืม
ว่าเราเนี่ยคุณสีหศักดิ์นี่ก็เขาเป็นมืออาชีพเลยนะ
ใช่
ผมเนี่ยรู้จักคุณสีหศักดิ์มายังไม่เคยเห็นแก เอ่อเอ่อโกรธหรือหน้านิ่วคิ้วขมวดเลยนะ
อืมแกน่าเครียดบางทีแต่ว่าแกก็เออแกก็เครียด
จริงเหรอ เอ้ย
เครียดแบบนักการทูต
นิ่งนิ่งนิ่งแกไม่พูดอะไรเรื่อยเปื่อยแกไม่เอ่อพูดอะไรที่มันเข้าตัวนะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่หรือเปล่า
อืม ใช่
ฉะนั้นผมว่าไทยเนี่ยอย่าปล่อยให้ นะมันเกิดเป็นปัญหาเราเราเนี่ย นะรายการเรานี่ยินดีเป็นที่ปรึกษานะ
อืม อ่าก็นี่ไง amata city มีทั้งนักลงทุนจีนและญี่ปุ่นอยู่ตรงติดกันเลยไม่ใช่เหรอคุณวิกรมมาแหละต้องเป็นคนกลาง เป็น
แหม
facilitator เหมือนกับที่ท่านนายกอันวาพยายามจะเป็น facilitator ให้ไทยกับกัมพูชาและโดนัลด์ทรัมป์มาก็ทำหน้าที่แบบโดนัลด์ทรัมป์เดี๋ยวบอกหยุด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 นี่
เออ
หยุดยิงอันนี้
เออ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 แหมผมเคยทำมาสักสองสามเที่ยวแล้วนะเรื่องงานเนี้ย
เหรอ
โอ้ ผมเนี่ยเพราะว่าเรามีโรงงานญี่ปุ่นตั้งเจ็ดร้อยกว่าโรง
นั่น
โรงงานจีนที่พูดภาษาจีนสี่ร้อย
อืม
ผมเคยจัดพวกเนี้ยมานั่งคุยกันแล้ว
แล้วยังไงได้ผลไหม
มันไม่คุยกัน <laughs> ตอนผมพูดเนี่ยผมเป็นคนเริ่มใช่ไหมแต่เขาไม่คุยไม่คุยกันอ่ะ
อืม คุณวิกรมต้องใช้การทูตเออแบบ เนียนๆแบบอย่าไปเป็นทางการเกินไปเชิญมาเพื่อเราจะพูดจาไม่ใช่ จิบกาแฟคุยเอาตัวกันแกนทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไปกินข้าวที่คุณวิกรมเอ่อที่บ้านคุณวิกรมแล้วคุณวิกรมก็กล่อมไปกล่อมไป
เออ เออ
ใช่ไหมเพราะคุณวิกรมพูดภาษาจีนก็ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้อยู่แล้วนี่
เออ ไม่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นไม่เป็นญี่ปุ่นก็มีแต่ขอบคุณแล้วก็สบายดีหรือแค่นั้นเองอ่ะ
ล่ะแต่ว่า
เออแค่นั้น
แต่ว่าไอ้กันจิมันก็จีนจีนไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่แต่มันออกเสียงคนละอย่างฟังไม่รู้เรื่องที่ผมนะ
อืม อืม เหรอ อืม
คุยกับเขาบอกกับเขาว่าเออทำไมเราไม่มาร่วมมือกันเหมือนที่ญี่ปุ่นไปร่วมมือกับ นะในประเทศจีนล่ะ
อืมอืม
ปรากฏว่าทุกคนเฉย
อืม
ๆนะเออพวกเนี้ยเราก็ทำเท่าที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วเราก็อย่าไปคิดอะไรอย่างอื่น
อืม
เราคิดว่าเราทำตรงนี้ได้ดีที่สุดและเป็นประโยชน์ที่สุด
อืม ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นน่ะสรุปว่าน่ากังวลแค่ไหน ปัญหาของ
ผมดูจากในช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะโอ้โหมันมันมันรุนแรง มันเพิ่มขึ้น อย่างมหาศาลเลยนะ
อืม
จีนเขาบอกว่ามีเงื่อนไขเดียวขอให้ออกมานะลบคำพูดตรงนั้น
อืม
ซึ่งซึ่งทางทาเคอิชิก็ก็บอกว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่กำลังจะบานปลายออกไป
อืม อืม
จากการคว่ำบาตรทางตรงนั้นตรงนี้อะไรต่ออะไร จีนก็จะมีลูกเล่นในเรื่องของเอาไอ้อาวุธที่ทางด้านเศรษฐกิจจะมานักท่องเที่ยวเอ่ย
อืม
การ์ตูนเอ่ย
อื
<laughs> อาหารญี่ปุ่นเอ่ยโอ้อะไรที่ที่ที่จะจีนสามารถจะเอามาใช้ได้เนี่ย
ม อืมอืม
วันนี้จีนก็ขนมาทุกอย่าง
เออ
ฉะนั้นต่อไปจะทำยังไงก็คงต้องไปดูในอาทิตย์หน้าแล้วล่ะครับ
อืม อืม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 เอาละต้องติดตามนะแล้วถ้าที่ amata city จัดจีนเจอญี่ปุ่นได้เมื่อไหร่เราไปสัมภาษณ์พร้อมกัน จะได้
เออ เออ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 
ทำหน้าที่ทำหน้าที่เป็นประเทศเล็กๆที่
เออฮะ
เป็น หนูช่วยราชสีห์เหรอเออ
เออเออเออก็ดีกว่าไม่ทำอะไร
ใช่ไหม เป็น
อืมอืม
เป็นหน้าที่คุณวิกรมแล้วนะมอบหมายภารกิจนานาชาติให้คุณวิกรมต้องประสานสองยักษ์ใหญ่ในเอเชียเพราะว่า
<laughs> เออเออ
สองประเทศนี้มี คุณูปการต่อไทยเป็นเพื่อนที่ดีของเรา
เออ
และก็ต้องอยู่ร่วมกันยังไงก็
อืม เออ
ย้ายหนีจากกันไม่ได้อยู่แล้วนะ
ครับใช่
แล้วถ้าท่านตีกันเนี่ยท่านเป็นช้างสาร ถ้าหากช้างสารตีกันหญ้าแพรกอย่างพวกเราก็จะแหลกลานไปฉะนั้นท่านอย่าทำอะไรที่มันทำให้เราต้องลำบากไปทั้งหมดแล้วก็เพื่อประโยชน์ของท่านด้วยประวัติศาสตร์ก็ประวัติศาสตร์นะไม่มีใครไปเปลี่ยนมันได้อยู่แล้วมองอนาคตนะ
เออ
ที่จะทำให้เราสามารถที่จะร่วมกันสร้าง อย่างที่สีจิ้นผิงพูด shared prosperity ความรุ่งเรืองที่เราสามารถแบ่งปันร่วมกันได้ขอบคุณมากครับคุณวิกรมครับสวัสดีครับ
อืม ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ